จะมองกล้องนะ
ฮะ
จะมองนะ อมกล้วย
บ่มกล้วยดีกว่า ยายเอ้ย
ไป
หาแนวมาใส่กล้วยบ่มเร็ว แบกมาโลดเป็นหยัง กิ้งเออนั่นล่ะกิ้งมาลายนอนก่อนเดี๋ยวโง่ เอาไปก่อนเพราะเอิ้นคนกิ้งโองจะหันไปหาเจ้าก่อนก่อน
นี่ไปเอาโอ่งก่อน
กิ้งโองมา
มีคนถ่ายไป
เสียออกเสีย มากิ้งมา เออฮะ
เออเออเสือซอยจะเอา ไป บ่มกล้วยดิโอม
อย่านะอย่านะ ห้ามเด็ดขาด
เออ โอ้ยบ่มกล้วยก่อนเด้อเพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยว
มาเอา ตั้งองค์มาใส่ มาเอาผ้า
โอ้
ผ้ามาห้องก่อนตัวเนาะ
โอ้ย โอ่งมา บ่มกล้วยในโอ่งเนี่ย อุ๊บ เออ เออเออเออ
ทับตีนเขาซะ
หักดอก อืม
นี่เอาใส่
เอาผ้ามาปูก่อนเดี๋ยว
วางตัว
บ่มกล้วยก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อ
กล้วยบ่ม
บ่มกล้วยบ่มกล้วยผ้าปูก่อน
เขาคือบ่มสิฮะ
อ้าวที่ไรสุกไว้ดี
คือบ่บ่มคือแต่ก่อน แต่ก่อนเขาฝังดินแม่นบอก
แต่ก่อนเขาฝังดินเนาะอันนี้ก็ใส่โอ่งตัว จะได้สุกไว้ไว้
แม่นบอก
นะปาดออกมา เร็วๆอย่าชักช้า มันจะได้สุกเร็วๆพรุ่งนี้ก็สุกแล้วตาเอ้ย
เอา
จะได้เอาห่อกระต้ม
สุกหรือมันดิบข้อยก็บ่ฮู้คือกัน
นะ เร็ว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 
บ้านเจริญแบบนี้ละอยู่ใกล้ความเจริญมีแต่เสียงรถ
อยู่ไกลทางมีแต่รถเนาะ ออกเข้าออกเข้า มา
อืม
เดี๋ยว ผมในโอม
ได้แล้วหวีแล้ว อืม
สาม
แค่นั้นจะ
เออมาเถอะ
ที่เฮ็ดตั้งนานแล้ววะ
เอาออกยากปะนั่นแต่ตาเอ้ย กล้วยไข่ด้วยนี่
กล้วยกับไข่ โอ้ยนั่น เอากล้วยน้ำว้ามามาหลอกกันว่ากล้วยไข่กล้วยไข่
โอ้เขาก็สั่งมาเขาให้ไข่กับกล้วยมาเนาะจะให้ว่าจังไดล่ะ
โอ้ ถือ
ก็เป็นเขาให้กล้วยกับไข่มายายก็ว่ากล้วยไข่นั่นตัว
ถือกล้วยมาถุงหนึ่งก็กล้วยน้ำว้าเคียหนึ่ง
เออ เขาแบ่งไข่แบ่งกล้วยมาให้เขาว่าอ้าวกล้วยไข่เขาว่างี้จะให้ยายพูดยังไงเนาะ
อืม น่าอยู่ว่ากล้วยไข่
เออ ตานี่เนาะ บ่คือยายเลยว่ะ อ่าเร็วๆเดี๋ยวเอามาอีก เขาให้มาหลายอยู่เด้เนี่ย
ด้วยเอาอันแหลมไปหยังมามีดไหม อันนี้มันบ่เข้าเว้ย
โอ้นี่แหละ
อืม อืม
เออ
อ่ะ โยนทิ้งให้นะ
อืม นี่เด้ไม่เอานี่นี่อันนี้ก็เป็นประโยชน์เด้
มันบ่ ห้อยมันตัดนี่
ทางมัน
มีอีกบ่ มาอีกแล้วรถ หลายแท้ๆ
อ้าวนี่อีกตาเอาเอาให้หมดซะ
เออ
กล้วยมันหลาย
หลายเนาะ
อืมเดี๋ยว จะเอาธูปมาจุด
เอาธูปมาบูชากล้วยสิเดี๋ยวนี้ หนึ่ง เพิ่นเอาธูปมาบูชากล้วย โอ้ ปล่อยไปคนเดียว บ่มาซอยกัน
โอ้ยให้คนเดียวตัวนี่ยายจะไปเอาอุปกรณ์นี่ นี่ เอาแก้วใส่ดิน อ่า
ใจใช่ไหม
เอาแบบบ่มกล้วยแล้วก็เอาจุดธูปปักใส่แล้วก็วางในโอ่ง
โอ้กล้วยกับบูชาคือกันสิ
บูชาทุกมันถึงจะสุกบูบูชามันจะสุกให้แล้วก็ดีแล้วเนาะ
โอ้ ตายตายตาย
นี่เอากล้วยเอาธูปหลายๆดอกนี่จุด
หมู่พวกเบิ่งเด้อ
อืมวิธีบ่มบ่มกล้วยของยาย
บ่ บ่มกล้วยมีการบูชาพร้อม
เออ ต้องบูชาก่อน ยายอยากจะปาดเบิ้งตา
มันจะเลี้ยวแล้วเนาะค่อยอยากบาด
เบิ้ง
นะ
ยายจีปาดให้เบิ้งตาเอ้ย
เออบาดซะ
นี่
อืม
นี
เอ่ อ
โอ้ย
เดี๋ยวตายีนอนให้เบิ้งี
น่ นี่
ตานอนเบิ้งเนาะ
โอ้ยง่ายนิดเดียว
สบายบ่คนนอนเบิ้ง
อุ้ย
นะ
ชักช้านี่เออ
คนนอนเบิ้งสบายบ่ล่ะ
นี่ใส่เข้าไป
คนนอนเบิ้งสบายไหม
โอ้ยใส่โอ่งเด้อเพื่อนๆ ใส่โอ่ง
ใช้หายบ่ได้สิ
นี่
นะ
จุดจุดไหนไปเช็คมาจุด
อ่ะ คุณจุดบูชาอีก
อืม
เอ้ย
เอาจุด ต้องบ่มจังซี่ล่ะมันจังสิได้กินไวตาเอ้ย บ่มกล้วยด้วยธูป
อย่าไปใกล้โต๊ะอาแม่นะ
ติดยัง ติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว บ่มกล้วยบ่มกล้วยพี่น้องเอ้ยบ่มกล้วยวิธีของยายนี่ วิธีบ่มกล้วยให้สุกไวๆเนาะ นี่เอาธูป จุดธูป
จุดธูปจักดอกล่ะบูชา
โอ้ยหลายดอกก็ได้ นี่เอามาปัก แก้วเนี่ยเอาใส่ดินไว้ เออเอาแก้วใส่ดิน แล้วก็ปักลงไปจังเสีย
อย่า
นี่ วางในโอ่งสองวันกล้วยก็สุกตา
นะ
เออ
บ่ฮู้วะ
นี่มาวางจังซี่
อืม
อืม เติมซี่ก็สุกตัวเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะส่องให้ วางไว้จังซี่จ้ะเดี๋ยวมันก็สุกเดี๋ยวเอาธูป เอาธูปใส่ อืมธูปใส่จ้ะ ธูปใส่แล้วก็วางก้น ก้นโอ่ง
เอากล้วยลูกอ้อมเลย
อืม อืมไว้ซี่จ้ากล้วยไว้กลาง
กล้วยไว้กลาง
กล้วยไว้กลาง สองวันมันก็สุกตาเอ้ยเอายังมาปิดตา
ปิดวะ
หาแนวมาปิด
ไม่ต้องใช้ตา
อืมนอนแบบสบายเลยเนาะไม่ช่วยกันเลยเนาะ
เอา
ไหนดูสิ โอ้โห นอน แบบสบายใจเลย เอาผ้ามาปิดเดี๋ยวไปเอาฝาโอ่งก่อน ตานี่ไม่ไหวเลยเดี๋ยวยายไปเอาฝาโอ่งก่อนเด้อตาเด้อ
อืม
อีกสองวันจะสุกไหมนี่สุกเนาะ
ใช่แล้ว
เออ เดี๋ยว
ถามตาตาจะรู้นี่ตาว่าแม่นกล้วย
ถามอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเลย โอ้
ไม่ใช่กล้วยกล้วยนะ
ย ถามอะไรก็ไม่รู้ ถามอะไรก็ไม่รู้ ตาเอ้ย จะรู้อะไรสักอย่างไหมเนี่ย
รู้
เอ้ย
รู้ว่าถ้ามันสุกแล้วกินเป็นแค่นั้น
นอนเดี๋ยวนี้โดดเดี๋ยวไปเอาผ้ามาปิดก่อน
อืม
นี่จ้ะ วิธีบ่มกล้วยของยายจ้ะ ใส่ธูปนี่แหละ เอาไว้ก้นโอ่งเอาฝาปิด ฝาปิดไว้จ้า
ย้ายไปอย่างเบาทานไทยรถเดี๋ยวก็ฟ้าปิด
ขี้ข้านโวกับตาแล้วละ ไปก่อนนะ ไปเอาผ้ามาปิดก่อน
อ่ะมันห่อนไวเลย
โอ้ย